สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Real Me Podcast นะครับ อันนี้ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยต้องขออภัยจริงๆนะครับ ใน EP ที่ 4 เนาะที่ผมลงคลิปไปครับที่เป็น Podcast นี่แหละใน EP ที่ 4 นะครับ แล้วเสียงมันเบาเนาะ เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถที่จะแก้ไฟล์นั้นได้ เพราะว่าผมไม่ได้ backup ไฟล์ไว้ แต่ว่าใน EP ที่ 5 วันนี้เนี่ย ผมก็จะลอง project เสียงตัวเองให้ดังมากขึ้น แล้วก็ตอนที่ไปตัดต่อ Podcast EP นี้เนี่ยผมก็จะลองเพิ่มเสียงนะครับ จะลองเพิ่ม gain ให้มันดังมากขึ้น แล้วก็เดี๋ยวจะ backup ไฟล์อันนั้นไว้ก่อน ถ้าปล่อยคลิปนี้ไปแล้ว ปล่อย EP นี้ไปแล้วเสียงมันเบาหรือว่ามันดังเกินไปยังไงก็คอมเมนต์บอกมาเดี๋ยวผมจะลบคลิปนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะลงใหม่ให้โดยที่จะแก้เสียงให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถ้า EP นี้ปล่อยไปแล้วเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ลอง feedback มาให้ผมอีกทีหนึ่งเนาะก็จะเดี๋ยวจะปรับ gain เสียงให้มันดังขึ้นจาก EP ที่แล้วให้ละกันนะครับ ก็ใน EP ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรมีน้ำหอมกี่ขวดนะครับ เนื่องจากผมได้ไปดูคลิปของพี่ไปนะครับ ช่องบรมวีนี่แหละนะครับเขาก็ได้ทำคลิปแนวแนวนี้ไว้ก็คือว่าเราควรมีน้ำหอมกี่ขวดอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็รู้ว่ามันเป็นคำถามที่ตอบยากมากๆ แล้วก็เป็นคำถามที่ ค่อนข้างจะปัจเจกบุคคลมากๆเลยนะครับ มันมีหลายอย่างมันมีหลายรูปแบบที่เราสามารถแบบพูดถึงเกี่ยวกับมันได้เราสามารถใส่แว่นตาในการมองคำถามนี้ได้หลาย ๆ แว่นได้หลาย ๆคำตอบอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นคำตอบที่ตายตัวขนาดนั้น แต่ว่าอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันเนาะแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมีหลาย ๆ หัวข้อนะครับที่เราจะมาพูดคุยกัน แล้วก็ ผม คิดว่าทุกคนอยากจะรู้ว่า ถ้าผมจะต้องมีน้ำหอมแค่ประมาณ 4-5 กลิ่นอย่างเงี้ย 4-5 ขวดเงี้ย ผมจะเลือกกลิ่นไหนบ้าง และผมจะจัด 5 กลิ่นนี้ยังไงบ้าง ให้มันไปในโทนไหนบ้าง เดี๋ยวจะมาคุยตรงนี้ประเด็นนี้ในช่วงท้ายคลิปละกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะขอจำกัดความก่อนละกันเนาะว่ามือใหม่ใช้น้ำหอมหรือว่ามือใหม่ที่เข้ามาวงการน้ำหอมเนี่ย ผมจำกัดความว่าอะไร จริง ๆ แล้วมันค่อนข้างจะจำกัดความยาก สมมุตินะครับ สมมุติว่าผมอย่างเงี้ยในปีแรกเนี่ยที่ผมทำ YouTube เนี่ยก็คือผมก็เพิ่งดมน้ำหอมเหมือนกันนะ ไม่ใช่แบบดมน้ำหอมมา 3-4 ปีแล้วแล้วจะมาทำ YouTube อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ ก็ผมเองเนี่ยผมเริ่มดมน้ำหอมมาประมาณแบบไม่ถึงปีอ่ะแล้วก็มาทำ YouTube เลยนะครับจำได้ว่าน่าจะไม่ถึงครึ่งปีด้วยซ้ำนะครับไม่ถึง 6 เดือนด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็กระโดดเข้ามาทำ YouTube แล้วนะครับ ซึ่งมือใหม่ในที่นี้ของผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอยู่ที่การเวลาที่ผ่านมาคุณดมน้ำหอมเยอะด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย สมมุติว่าเดือนหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าผมอย่างเงี้ยผมดมน้ำหอมทุกวัน แต่ว่าถ้ามือใหม่อย่างเงี้ยสมมุติว่าคุณดมน้ำหอมกลิ่นเดิมๆทุกวัน คุณใช้กลิ่นเดิมๆทุกวัน หรือว่าคุณไม่ได้ เปลี่ยนหรือว่าคุณไม่ได้ลองน้ำหอมกลิ่นใหม่ๆ อย่างเงี้ย ต่อให้เวลามันผ่านไปเรื่อยๆคุณก็จะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ซึมซับหรือแบบไม่ได้ training ในเรื่องของจมูกของคุณให้คุณได้รับกลิ่นที่มันหลากหลายมากขึ้นถ้าสมมติว่า1ปีเนี่ยคุณใช้น้ำหอมตัวเดียว1ปีอ่ะผมก็มองว่าคุณก็อาจจะยังเป็นมือใหม่อยู่เพราะว่าในด้านของการที่คุณจะต้องลองไปดมน้ำหอมหลายๆอย่างต้องลองไปดมน้ำหอมหลายๆกลิ่นอย่างเงี้ยผมมองว่าอันนั้นนะก็จะเป็นการเปิดประสบการณ์ให้คุณมีประสบการณ์เรื่องของจมูกในการรับกลิ่นมากขึ้นแล้วก็จะได้รู้โน้ตต่างๆจะได้รู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับน้ำหอมต่างๆมากมายอะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะทำให้คุณมีประสบการณ์มากขึ้นผมเลยมองว่า คำว่ามือใหม่หรือว่ามือเก่าหรือว่า professional หรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันอยู่ที่ว่าในวันวันหนึ่งหรือว่าในปีปีหนึ่งคุณดมน้ำหอมมามากมายหรือว่าคุณดมน้ำหอมมากี่ตัวแล้วอย่างนั้นมากกว่านะครับอยู่ที่จำนวนของการดมน้ำหอมอันนั้นมากกว่าผมเลยคิดว่าไอ้จำนวนตรงเนี้ยมันเป็นคำที่เราใช้จำกัดความได้ว่าเราเป็นมือใหม่อยู่หรือว่าเราเป็นแบบ professional แล้วหรือว่าเราเป็นแบบว่าเราดมน้ำหอมมาประมาณ100,000 ตัวแล้วอะไรเงี้ยเราจึงสามารถเรียกตัวเองไว้ว่าเราไม่ใช่มือใหม่แล้วนะอะไรเงี้ย ก็จะใช้จุดนี้มากกว่าสำหรับผมนะครับต่อมาก็ต้องมีกี่ขวดผมรู้สึกว่าถ้าคุณ อันนี้ก็เป็นปัจเจกบุคคลอีกแหละเพราะว่าจริงๆแล้วใครที่มีน้ำหอมขวดเดียวอย่างเงี้ยอย่างเช่นแม่ผมอย่างเงี้ยแม่ผมมี CK1 อ่ะก็คือใช้ CK1 ทุกวันแล้วก็หมดก็คือซื้อ CK1 ใหม่เพราะฉะนั้น เขาก็รู้สึกว่ามี CK1 ขวดเดียวก็สามารถใช้ไปได้ทุกที่ใช้ไปได้ทุกสถานการณ์โดยที่เขาไม่ต้องคำนึงว่าน้ำหอมมันจะติดทนนานหรือเปล่าหรือว่าน้ำหอมมันจะฟุ้งกระจายดีไหมเนี่ยเขาก็ไม่ได้คำนึงก็ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆคือแม่ผมก็เป็นคนธรรมดานี่แหละที่แบบไม่ได้รู้เรื่องน้ำหอมมากหรือแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำหอมมากขอแค่ให้ฉีดแล้วรู้สึกตัวเองมั่นใจรู้สึกว่าเรามีกลิ่น CK1 อยู่ที่ตัวเราแล้วเราก็สามารถไปได้ทุกที่อะไรประมาณนั้นมากกว่าซึ่งผมมองว่าคนธรรมดา ก็จะมีอะไรแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ผมไม่ได้ซีเรียสนะว่ามันจะดีหรือไม่ดีอะไรครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าคุณมีน้ำหอมขวดเดียวคุณมีน้ำหอมกลิ่นเดียวแล้วคุณรู้สึกสบายใจคุณรู้สึกโอเคคุณรู้สึกสะดวกแบบนี้ก็ไม่ผิดเหมือนกันครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำหอมจริงๆแล้วอ่ะมันก็เหมือนเสื้อผ้ามันก็เหมือนเครื่องแต่งกายบางอย่างเครื่องแต่งกายชนิดหนึ่งที่เราสวมใส่มันแล้วจะทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจเราสามารถออกไปสู้กับโลกภายนอกได้โดยที่เรามีความมั่นใจโดยที่เรามีภูมิคุ้มกันในตัวเองแต่แบบเรามีความมั่นใจเรามี self-esteem ในตัวเองอะไรเงี้ยผมมองว่าอันเนี้ยก็เป็นเหมือนเครื่องประดับชิ้นหนึ่งในตัวของเราที่ทำให้เรามีความมั่นใจเราสามารถเดินออกไปข้างนอกบ้านโดยที่เราแบบเรารู้ว่าเรามีน้ำหอมติดอยู่ที่ตัวเราอะไรเงี้ยผมมองว่ามันเป็นแบบนั้นมากกว่าก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องมีน้ำหอมกี่ขวดในคอลเลกชันหรือว่าคุณจะมีขวดเดียวแล้วคุณสามารถใช้ได้ทั้งปีใช้ได้ตลอดทั้งชาติอันนั้นก็ไม่ว่ากันเหมือนกันนะครับก็เลยรู้สึกว่าคำถามเนี้ยมันตอบยากแต่ว่าสำหรับตัวของผมเองอ่ะด้วยความที่ผมเป็นยูทูบเบอร์เนาะผมทำ YouTube แล้วก็ ผม รู้สึกว่าผมก็ไม่ได้อยากจะมีน้ำหอมเป็นร้อยกลิ่นหรือว่าเป็นร้อยขวดอะไรเงี้ยมันก็ในอนาคตอาจจะมีก็ได้แต่ว่าในตอนนี้ก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะมันก็อาจจะค่อยๆเพิ่มไปทีละนิดทีละนิด แต่โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่า ผมเองอ่ะเป็นคนที่ชอบน้ำหอมถึงแม้ว่าจะเป็นโทนแบบโทนสดชื่นอย่างเงี้ยโทนสดชื่นโทน aquatic อย่างเงี้ยมันก็ยังมีน้ำหอมที่ผมชอบแบบโทนเดียวกันอ่ะแต่ว่ามีหลายๆกลิ่นที่มันแบบมีความ unique มีความแตกต่าง ถึงผมชอบผมก็อยากจะเก็บอยู่ดีอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ยครับมันก็จะตอบว่าอยู่ที่คุณเลยอยู่ที่เงินของคุณอยู่ที่ทุนทรัพย์อยู่ที่ความสะดวกของคุณอยู่ที่ความสบายใจของคุณด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นคำถามหนึ่งที่ผมก็ตอบได้แบบกลางๆแล้วกันนะว่ามันก็อยู่ที่คุณให้คุณลองไปตัดสินใจให้คุณลองไปชั่งน้ำหนักดูแล้วกันว่าคุณอยากจะมีน้ำหอมกี่ขวดแต่ว่าไอ้น้ำหอมกี่ขวดอย่างเงี้ยสมมุติว่ามี5ขวดใช่ไหมที่ช่วงสุดท้ายเนี่ยที่ผมบอกไว้ว่าผมจะมาจัดเซตน้ำหอม5ขวดที่ คุณควรจะมีหรือแบบว่าที่ผมคัดมาให้5ขวดเพราะว่ามันจะมีแนวกลิ่นด้วยจะพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่า สมมุติ CK1 อย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถฉีด CK1 ไป หลากหลายสถานการณ์ขนาดนั้นหรอก อย่างหนึ่งอ่ะคือเราไม่สามารถฉีด CK1 ไปเที่ยวกลางคืนได้ถูกป่ะเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ safe เป็นกลิ่นที่สดชื่น มันฉีดได้เว้ยแต่ว่าถ้าคุณชอบเที่ยวกลางคืนจริงๆอ่ะคุณก็คงไม่ได้คิดว่าคุณจะฉีด CK1 ไปเที่ยวกลางคืนหรอกถูกไหมหรือว่าถ้าคุณไปงานพิธีการอย่างเงี้ยคุณก็คงไม่คิดที่จะฉีด CK1 ไปงานพิธีการ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่เบาเป็นกลิ่นที่ safe กลิ่นไม่ค่อยกระจายกลิ่นไม่ค่อยตะโกนให้คนอื่นได้กลิ่นสักเท่าไหร่มันเป็นกลิ่นที่คุณได้กลิ่นแล้วคุณสบายใจอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่กลิ่นที่คุณจะฉีดไปงานทางการไปงานกลางคืนได้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นไอ้น้ำหอมแนวกลิ่นต่างๆแนวกลิ่นหนักๆแนวกลิ่นกัวมอนแนวกลิ่นที่มันลึกลับลึกลับหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะเหมาะกับ สถานการณ์บางสถานการณ์ที่น้ำหอมกลิ่นเนี้ยถ้าฉีดไปสถานการณ์เนี้ยมันจะดีมากกว่ามันจะตอบโจทย์มากกว่ามันก็เลยทำให้ผมวันนี้เนี่ยต้องจัดเซตน้ำหอม5กลิ่นที่คุณควรจะมีครับ5แนวกลิ่นหรือว่า5กลิ่นก็ตามเนี่ยเราจะมาพูดถึงในช่วงหลังมาที่คำถามต่อมาก่อนว่าขวดเดียวเนี่ยต้องฉีดไปได้ทุกโอกาสไหมก็อย่างที่แม่ผมแหละยกตัวอย่างแม่ผมเพราะว่ามันใกล้สุดแล้วครับแม่ผมเขาฉีด CK1 ไปทุกสถานการณ์แต่ว่าเขาทำงานเนาะเขาก็เป็นแม่แล้วเนี่ยเขาก็แบบไม่ได้ที่จะต้องไปเที่ยวหรือแบบว่าไม่ได้ที่จะต้องไปสังสรรค์หรือแบบไม่ได้ไปเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ยคือมันก็จะเป็นชีวิตของการทำงานการอยู่บ้านการไปเที่ยวแบบพักผ่อนสบายๆอะไรเงี้ยมากกว่านะครับ ผมก็เลยมองว่ามันก็จะแมทช์กับไลฟ์สไตล์ของคุณเองแล้วกัน อันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่ผมก็จะตอบกลางๆอีกเช่นกัน เพราะว่ามันไม่มีคำตอบตายตัวจริงๆนะ ถ้าคุณลองคิดตามผมดูอ่ะ คุณก็จะ realize ได้ว่าคุณก็จะตระหนักรู้ได้เลยว่ามันเป็นคำถามที่ค่อนข้างจะปัจเจกบุคคลและเราก็ไม่สามารถที่จะไปว่าคนอื่นเขาได้ว่าเอ้ยคุณแม่งมีน้ำหอมขวดเดียวคุณแม่งกากว่ะคุณแม่งแบบไม่ได้รู้เรื่องน้ำหอมจริงอะไรเงี้ยเราก็ไม่สามารถไปบูลลี่เขาได้เพราะว่ามันก็เรื่องของเขาอะไรเงี้ยผมก็เลยก็จะตอบคำถามนี้แบบกลางๆอีกเช่นกันแล้วกันว่า ก็อยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของคุณเลยถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากให้น้ำหอมทำงานที่อ่ะอย่างน้อย2กลิ่นอ่ะคุณก็จะมีน้ำหอมสดชื่นที่สามารถทำงานได้ที่สามารถฉีดใช้ในชีวิตประจำวันได้2กลิ่นแล้วก็ถ้าคุณ ในช่วงแรกนะถ้าคุณมี2กลิ่นเนี้ย แล้วถ้าคุณอยากจะลองน้ำหอมกลิ่นใหม่ๆและที่มันแบบ up scale ขึ้นมาในเรื่องของความ dark ความ rich ความหนักแน่นของกลิ่นมากขึ้นอ่ะก็จะมีกลิ่นที่3ออกมาแล้วก็คือกลิ่นที่คุณสามารถฉีดในช่วงกลางคืนได้ไม่ว่าจะเดทเที่ยวกลางคืนหรือว่าอะไรก็ตามเงี้ยก็จะมีกลิ่นนี้ไว้หรือว่าอ่ะผมแถมให้2กลิ่นเลยก็ได้กลิ่นหนัก2กลิ่นแล้วกลิ่นสุดท้ายก็คือเป็นกลิ่นที่ คุณอาจจะชอบโดยส่วนตัวไม่รู้แหละว่ามันจะเป็นกลิ่นที่คนอื่นเขาบอกว่าหอมหรือเปล่าแต่ว่าคุณดมแล้วคุณชอบคุณก็จะเก็บอีกกลิ่นหนึ่งซึ่งมันก็จะเป็น5กลิ่นทั้งหมดประมาณนั้นซึ่งผมก็รู้สึกว่า5กลิ่นแค่นี้เนี่ยมันก็สามารถตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์โดยรวมๆของทุกคนได้ไลฟ์สไตล์ของชีวิตคนทำงานหรือว่าชีวิตเด็กมหาลัยหรือว่าชีวิตใครหลายๆคนอ่ะที่แบบเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำหอมมากแต่ว่าก็อยากจะมีสัก 4-5 ขวดเก็บไว้ใช้ได้หลากหลายสถานการณ์เป็น option ให้คุณได้เลือกใช้น้ำหอมที่คุณแบบคุณชอบแล้วทำให้คุณมีความมั่นใจอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้แหละก็อาจจะเป็นสัก 4-5 กลิ่นที่คุณสามารถมีได้แต่ว่าขวดเดียวก็ตามนั้นอีกอ่ะคุณผมก็รู้สึกว่ามันก็แล้วแต่คนละกันเนาะแต่ว่าถ้าขวดเดียวสำหรับผมอ่ะผมมองว่ามันน้อยจนเกินไปแล้วก็รู้สึกว่าเราสามารถมีได้มากกว่าขวดเดียว สัก 4-5 ขวดอย่างเงี้ยผมว่ากำลังดีนะครับกำลังโอเคมากๆโอเคมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะมาจัดเซตน้ำหอมนะครับ5กลิ่นที่คุณต้องมีนะคุณต้องมีหมายถึงว่าเป็นแนวกลิ่นที่คุณควรจะมีไว้ในคอลเลคชันของคุณถ้าคุณคิดจะมีน้ำหอม 4-5 กลิ่นนะครับเริ่มต้นจากสายสดชื่นกันก่อนสายสดชื่นเนี่ยผมคัดมาให้2กลิ่นด้วยกันนะครับ2กลิ่นนี้เนี่ยเป็น2กลิ่นกันตายของผมเลยนะแล้วก็ผมรู้สึกว่าวันไหนที่ไม่รู้ว่าจะฉีดน้ำหอมกลิ่นอะไรดี2กลิ่นนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาในหัวของผมตลอดเวลานะครับกลิ่นนี้ก็คือ Armaf Club de Nuit Intense Man นะครับอันนี้เป็น Eau de Toilette นะครับที่ผมมีนะซึ่งผมก็น่าจะเคยโชว์ใน EP ที่4ไปแล้วนะอันนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่มีความสดชื่นโคลน Creed Aventus เนาะทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า เป็นกลิ่นที่เมื่อผมฉีดออกไปข้างนอกผมจะรู้สึกมีความมั่นใจจะรู้สึกว่า เราสามารถเอาน้ำหอมกลิ่นเนี้ยฉีดไปสู้กับกลิ่นของคนอื่นได้แล้วเราก็รู้สึกว่ากลิ่นนี้มันเป็นกลิ่นที่มหาชนเป็นกลิ่นที่ทุกคนชอบง่ายเวลาที่ใครได้กลิ่นคุณอย่างเงี้ยกลิ่นบนอากาศกับกลิ่นที่คุณฉีดที่ตัวมันจะต่างกันนะสำหรับน้ำหอมกลิ่นเนี้ยถ้าคุณฉีดน้ำหอมที่ตัวแล้วให้คนมาดมที่ตัวคุณอ่ะมันจะเป็นน้ำหอมที่ไม่ค่อยหอมแต่ว่า เวลาที่คุณฉีดแล้วใครเดินผ่านคุณ หรือว่าคุณเดินไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรเงี้ย กลิ่นมันจะฟุ้งออกมาบนอากาศใช่ไหมกลิ่นเนี้ยมันจะหอมตอนที่มันฟุ้งออกมาบนอากาศแล้วคนอื่นได้กลิ่น คุณก็จะได้รับคำชม เมื่อคุณได้รับคำชม คุณก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น หรือว่า ไม่ได้รับคำชมก็ตาม แต่ว่าจะได้รับเสียงตอบรับที่ดี หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรเลยเกี่ยวกับน้ำหอมกลิ่นนี้ของคุณ แต่คุณจะรับรู้ได้ทางภาษากาย รับรู้ได้ทางสีหน้าของเขาว่าเขาโอเค หรือไม่โอเคกับน้ำหอมกลิ่นนี้ แต่ที่ผ่านมาเท่าที่ผมใช้มา มีแต่ เสียงตอบรับที่ดี มีแต่ feedback ที่ดีกับน้ำหอมกลิ่นนี้ ผมก็เลยมองว่า คุณจะซื้อ Creed Aventus มาเลยก็ได้ แต่ว่า Armaf Club de Nuit Intense Man กลิ่นนี้ หรือว่าอย่าง Mancera Cedrat Boise อย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกว่ามันเป็น duplication มันเป็น alternative ของ Creed Aventus ที่ทำได้ค่อนข้างจะดีมากๆ แล้วก็ราคาดีกว่า performance ดีกว่า ทำไมคุณจะไม่เลือกกลิ่นแบบนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ต่อมานะครับเป็นกลิ่น Aquatic เป็นกลิ่นที่ใช้งานง่ายมากกว่า Armaf Club de Nuit Intense Man นะครับ กลิ่นนี้มีชื่อว่า Nautica Voyage นั่นเองนะครับหนึ่งเลยคือราคาถูกมากนะครับ ราคาไม่ถึงพันนะครับ แล้วก็ ผมมองว่า performance ของเขามันก็ยังทำได้ดีอยู่ ก็ทำได้ดีกว่า CK1 ในมุมมองของผมอะทำได้ดีกว่า CK1 ทำได้ดีกว่า CKB ในมุมมองของผม แต่ว่าคุณได้มาในราคาที่เท่าๆกันไม่ได้ห่างกันมาก อันนี้ก็เป็นอีก option หนึ่งที่ผมมองว่ามีความ safe กว่า Armaf Club de Nuit Intense Man แล้วก็เป็นกลิ่นที่น่าจะได้รับ feedback ที่ดีมากกว่า ประมาณผมมองว่าอันเนี้ย100ทั้ง100ผมว่าน่าจะชอบ 100%แต่ว่าถ้าตัว Armaf Club de Nuit Intense Man เนี่ยก็อาจจะมีสัก 80% 90%ที่ชอบ ก็อาจจะหักไปสัก 10% 20%ที่อาจจะแบบเขาอาจจะบอกว่าแรงไปหรือว่าอาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ยถ้าคุณฉีดเยอะจนเกินไปอะไรเงี้ยครับมาที่กลิ่นที่3นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเป็นกลิ่นที่หนักๆกันบ้างนะเป็นกลิ่นที่คุณสามารถใช้ในช่วงกลางคืนได้ ไปเที่ยวกลางคืน ไปงานพิธีการไปงานราตรีไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยแน่นอนกลิ่นหนักๆ มันไม่ค่อยสามารถที่จะใช้ได้ในอากาศร้อนสักเท่าไหร่ แล้วก็ผมเสริมอีกนิดนึงสำหรับตัว Armaf Club de Nuit Intense Man เนี่ยผมมองว่าถ้าคุณมีกลิ่นนี้กลิ่นเดียว ผมว่าจบเลยนะ ตัวนี้นะครับ Armaf Club de Nuit Intense Man ผมมองว่าถ้าคุณมีกลิ่นนี้กลิ่นเดียวคือจบเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสามารถฉีดได้ทั้งทำงาน ฉีดได้ทั้งเรียน ฉีดได้ทั้งไปเที่ยวกลางคืนก็ได้ คุณก็ฉีดไปหลายสเปรย์หน่อยสำหรับเที่ยวกลางคืน แต่ว่าถ้าฉีดทำงานฉีดเรียนก็ 2-3 สเปรย์พอนะครับ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นมหาชน เป็นกลิ่นที่มี feedback ที่ดีกลับมาเสมอ เพราะฉะนั้นกลิ่นนี้กลิ่นเดียวถือว่าจบ แล้วก็ทำได้หลากหลายสถานการณ์อยู่ที่ว่าคุณฉีดกี่สเปรย์ไปในสถานการณ์นั้นๆนะครับ แล้วก็ราคาของเขาดีมากๆนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ถ้าคุณมีกลิ่นนี้กลิ่นเดียวคือจบได้เหมือนกันนะครับ แล้วกลิ่นต่างๆที่ผมจะพูดถึงเนี่ยที่ผมหยิบมาก็คือกลิ่นของ Alexandria นะครับ Dark Night นะครับ เป็นกลิ่นกาแฟเนาะจากที่ทุกคนรู้กันครับ แล้วก็เป็นกลิ่นกาแฟ เป็นกลิ่นคาราเมล เป็นกลิ่น dark chocolate มีความเป็น Dark and Mysterious มากๆ กลิ่นเนี้ยคือถ้า ฉีดในช่วงอากาศหนาวๆช่วงสิ้นปีบ้านเราอย่างเงี้ยผมมองว่ามันก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับฉีดไปงานพิธีการฉีดไปงานราตรีฉีดไปสังสรรค์กับเพื่อนอะไรเงี้ยที่อากาศมันไม่ได้ร้อนเนี่ยอากาศมันค่อนข้างจะเย็นเนี่ยกลิ่นเนี้ยถือว่าเหมาะมากๆแล้วก็มันจะทำงานของมันได้ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับอันนี้เป็นกลิ่นน้ำหอมกลิ่นหนักกลิ่นหนึ่งที่ผมหยิบมาแนะนำนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีน้ำหอมกลิ่นหนักหลายๆโทนออกแตกต่างออกไปนะครับอย่างเช่นโทน tobacco ยาสูบเนาะโทน leather โทนหนัง โทนกาแฟอย่างเช่นตัวนี้นะครับหรือว่า โทนพวกกลิ่นอูดอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะมีความหลากหลายแตกต่างกันผมก็ถึงบอกว่า ถ้ามือใหม่อย่างเงี้ยมันก็เขาอาจจะแบบไม่ได้ลมน้ำหอมมาเยอะหรือแบบว่าไม่ได้ลมน้ำหอมมาหลายๆกลิ่นพวกเนี้ยมันก็อาจจะเข้าถึงยากหน่อยเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องอาศัยการ train จมูกของคุณไป train ในเรื่องของการรับรู้กลิ่นของคุณไปว่ากลิ่นนี้มันเป็นยังไงนะกลิ่นนี้มันเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยก็จะได้ train จมูกของคุณไปเรื่อยๆแล้วก็คุณจะ ชอบกลิ่นแบบนี้ได้ง่ายมากขึ้นกลิ่นหนักแบบนี้ได้ง่ายมากขึ้นเมื่อคุณได้ลองมันไปเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วก็แนวกลิ่นต่อมาก็คือแนวกลิ่นของกัวมอนเนาะซึ่งอันเนี้ยผม add เข้ามาเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบน้ำหอมกัวมอนโดยปกติของผมแล้วนะครับผมก็เลยหยิบเอาน้ำหอมกัวมอนมาพูดแล้วกันนะครับจากบ้านของ Alexandria เช่นกันนะครับกลิ่นนี้มีชื่อว่า Alexandria Chocolate Dream นะครับเป็นกัวมอนเริ่มต้นเลยนะเป็นกัวมอนที่ถ้าคุณอยากจะลองแนวขนมอยากจะลองแนวที่มันมีความหวานหวานมีความไซรัปไซรัปอะไรเงี้ยกลิ่นนี้ถือว่าเป็นแนวเริ่มต้นได้ดีมากเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่มีความหวานที่ลงตัวกับโน้ตอื่นๆได้ดีมากๆแล้วก็ช่วงต้นมีความสดชื่นอยู่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้งานยากจนเกินไปแล้วก็ผมมองว่ากลิ่นนี้ในช่วง summer night หรือว่าช่วงหน้าร้อนตอนกลางคืนเงี้ยคุณก็สามารถฉีดได้แต่ว่ามันไม่ใช่กลิ่นที่คุณจะฉีดไปเที่ยวกลางคืนได้นะผมมองว่ามันเป็นกลิ่นที่คุณสามารถฉีดไปเดทหรือว่าฉีดอยู่กับแฟน Netflix and chill กับแฟนกับครอบครัวของคุณอะไรเงี้ยผมมองว่ากลิ่นนี้เป็น กลิ่นแนวนั้นมากกว่าแนวที่คุณจะออกไปเที่ยวกลางคืนนะครับก็เป็นกลิ่นกัวมอนที่ผมมองว่าเริ่มต้นแล้วก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายมากๆใช้งานได้ค่อนข้างจะหลากหลายสถานการณ์ในช่วงกลางวันฉีดไปเรียนฉีดไปทำงานหรือว่าเดทช่วงกลางวันเนี้ยกลิ่นนี้ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะแล้วก็กลิ่นของเขาถือว่าฉีดออกแดดหรือว่าฉีดหน้าร้อนเนี่ยคุณก็จะไม่ได้รู้สึกรำคาญหรือจะไม่ได้รู้สึกอึดอัดขนาดนั้นก็ยังฉีดได้อยู่แต่ผมมองว่าถ้าช่วงกลางวันเนี้ยคุณไปฉีดน้ำหอมสายสดชื่นมันน่าจะตอบโจทย์คุณมากกว่านะครับและยิ่งถ้าคุณเป็นคนเหงื่อออกง่ายอย่างเงี้ย กลิ่นอย่าง Dark Night หรือกลิ่นอย่าง Chocolate Dream อย่างเงี้ยถ้าคุณฉีดออกไปข้างนอกมันก็จะไม่ค่อยตอบโจทย์คุณสักเท่าไหร่นะครับมาถึงกลิ่นสุดท้ายนะครับกลิ่นที่5เนี่ยอันนี้ก็เป็นแนวกลิ่นที่ผม add เข้ามาเพราะว่าผมชอบเหมือนกันนะครับเป็นแนวกลิ่นอูดนั่นเองนะซึ่งแนวกลิ่นอูดเนี่ยผมก็มีตัวหนึ่งนะครับจากบ้านของ Paris Corner นะครับกลิ่นนี้ทุกคนน่าจะรู้จักแล้วแหละทุกคนที่เคยดูช่องผมเนี่ยที่ผ่านๆมาอย่างเงี้ยผมก็ได้พูดถึงน้ำหอมกลิ่นนี้ไปในหลายๆคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับ Paris Corner Ministry of Oud Oud Satin นะครับเป็นกลิ่นโคลนของ MFK นะครับหรือว่า Maison Francis Kurkdjian Oud Satin Mood ซึ่งเป็นกลิ่นที่ ผมมองว่าใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็ pre-order ไม่ได้ยากแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็ pre มาจากพี่วันนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งโปรไฟล์ Facebook ของพี่วันไว้ให้ตรง description ด้านล่างด้วยนะครับ ให้คุณลองไปติดตามดูได้ ถ้าคุณอยากจะลองแนวน้ำหอมกลิ่นอูดที่ใช้งานง่ายมากๆ เป็นอูดที่มีความเป็นสบู่ในความคิดส่วนตัวของผมนะ มีความเป็นสบู่ มันอาจจะเทียบเคียงไปถึง Oud Silk Mood ซึ่งเขาก็ออกมาเหมือนแบบมี Oud Satin Mood จะเป็นของผู้ชายใช่ไหมแต่ว่า Oud Silk Mood อย่างเงี้ยก็น่าจะ target ไปทางผู้หญิงอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันมีความเป็น Oud Satin Mood กับ Oud Silk Mood เพราะว่าผมเคยลองตัวโคลนบ้าน Alexandria ที่โคลน Oud Satin Mood ซึ่งผมมองว่าอันนั้นมันจะมีความ masculine มากกว่า แต่ว่าผมก็ไม่ได้ดมกลิ่นนั้นนานแล้วแหละ แต่ว่าเมื่อได้ลองกลิ่นนี้ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นสบู่ มันมีความเป็น oud rose ที่ blend ออกมาได้ค่อนข้างจะดี ใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็กลิ่นนี้เป็นกลิ่นอูดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ากลิ่นของเขาถือว่าทำงานได้ดี performance ดีมากๆ การกระจายตัวการติดทนนาน การทิ้งกลิ่นอะไรของเขาอะทำได้ดีมากๆ แล้วก็ในราคา ไม่ถึงพันนะครับ ราคาไม่ถึงพันเลยกลิ่นนี้ ถือว่าเป็นกลิ่นหนึ่งที่ผมมองว่าทำได้ดีมากๆ จากบ้านของ Paris Corner ซึ่งในไลน์ของ Ministry of Oud อย่างเงี้ยผมก็ได้ลองมาประมาณ 5-6 กลิ่นแล้ว ผมก็ยังรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุด ผมไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันเป็นน้ำหอมที่ผมชอบที่สุดในไลน์ของ Ministry of Oud นะครับ ก็ถ้าเต็ม 10อะผมตอนนี้ผมให้ประมาณ 6.5 หรือ 7 มันก็ไม่ได้เยอะมากหรอก แต่ว่าถ้าเทียบกับกลิ่นอื่นๆของเขาอ่ะ อันนี้ก็เป็นกลิ่นที่ผมให้คะแนนเยอะที่สุดแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็น่าจะตอบคำถามของ คนที่สงสัยเนาะว่าจริงๆแล้วเราควรมีน้ำหอมกี่ขวด แล้วถ้ามีน้ำหอม 4-5 ขวดอย่างเงี้ย คุณควรจะมีกลิ่นแนวไหน คุณควรจะได้ลองน้ำหอมที่มันแตกต่างมากขึ้นไปแนวแนวไหนอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็จะอาจจะเป็น guideline ให้คนที่อยากจะลองน้ำหอมแนวกลิ่นอื่นมากขึ้น หรือว่าคนที่อยากจะจัดเซตน้ำหอมว่าถ้าคุณมี 4-5 กลิ่นอย่างเงี้ย คุณควรจะมีกลิ่นไหนบ้าง ควรจะเป็นกลิ่นแนวแนวไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็อาจจะตอบคำถามตรงนั้นได้ ส่วนคำถามที่ว่า เราควรมีน้ำหอมกี่ขวด เราควรมีน้ำหอมขวดเดียวแล้วใช้ได้หลากหลายโอกาสไหม หรือว่าเราควรมีน้ำหอมราคาเท่าไหร่ หรือว่าเราควรมีน้ำหอม niche brand หรือ designer brand ผมมองว่าก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลย แล้วแต่การคิดการตัดสินใจของทุกคนเลย อยู่ที่ว่าทุนทรัพย์ อยู่ที่ว่าความสะดวกสบาย อยู่ที่ว่าความต้องการ อยู่ที่ว่าความชอบ อยู่ที่ว่าอะไรหลากหลายอย่างของแต่ละคนเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนไปตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็นแค่ guideline แล้วก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้เสียงเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยละกันนะครับ ขอโทษจริงๆที่ขออภัยจริงๆที่ไม่สามารถไปแก้ไขใน EP ที่ 4 ได้ เดี๋ยวจะแก้ไขใน EP นี้ และถ้าเสียงมันออกไปมันไม่ดีหรือมันดียังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันนะครับ ถ้ามันไม่ดีอีก ถ้ามันเบาอีก ผมก็จะแก้ให้มันดีขึ้น แล้วก็เดี๋ยวจะอัปโหลดใหม่ให้นะครับ อาจจะเป็นสัก ถ้ามันปล่อยวันจันทร์เงี้ยผมก็อาจจะอัพโหลดสักวันอังคารหรือวันพุธอะไรเงี้ยที่มันอาจจะแบบไม่ได้ชนกับ คลิปอื่นๆอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะปล่อยในวันที่มันชนกับคลิปอื่นๆแหละแต่ว่าอาจจะปล่อยก่อนเวลา 4:30 อะไรเงี้ยครับก็รอติดตามได้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมอาจจะมาโพสต์อีกทีนึงโพสต์บอกอีกทีนึงว่าเดี๋ยวผมจะมาแก้คลิปเสียงนี้ให้แล้วจะลงวันไหนจะลงเวลาไหนเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงแล้วกันครับถ้าได้รับ feedback ว่าเสียงมันเบาอะไรอย่างงี้อีกนะครับก็เดี๋ยวจะมาแก้ให้แล้วกันนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ขอให้ทุกคนได้ใช้น้ำหอมอย่างมีความสุขได้ดมน้ำหอมอย่างมีความสุขนะครับสนุกกับการใช้น้ำหอมสนุกกับการดมน้ำหอมแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ